สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ เหตุผลที่ Leicester City นะครับไม่ได้เป็นไก่อ่อนให้หงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็รวมถึงทีมบิ๊กซิกเคี้ยวเล่นง่ายๆตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นการซื้อขายนักเตะของเลสเตอร์ครั้งใหญ่ที่ King Power Stadium ซึ่งในช่วงซัมเมอร์นะครับที่จะมาถึงนี้เลสเตอร์กำลังสร้างความแตกต่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลสเตอร์เป็นสโมสรที่รับการยกย่องสำหรับการซื้อขายนักเตะของพวกเขาในตลาดการโอนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยสโมสรนะครับได้คว้านักเตะอย่าง N'Golo Kante หนึ่งในผู้เล่นของทีมเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ Riyad Mahrez หนึ่งในผู้เล่นของทีมเจ้าของแชมป์ Premier League ฤดูกาลปัจจุบันจากลีกฝรั่งเศสมายังลีกอังกฤษรวมถึงการเซ็นสัญญาทั้ง Wilfred Ndidi Jonny Evans แล้วก็ยูริตุลมองตามมา แล้วก็ในปีที่แล้วนะครับเลสเตอร์มีการเซ็นสัญญากับ Timothy Castagne แล้วก็ Wesley Fofana โดยผู้เล่นทั้งสองคนนะครับย้ายเข้ามาอยู่กับทีมได้อย่างลงตัวนับตั้งแต่คว้าแชมป์ Premier League เมื่อฤดูกาล สองพันสิบหก เลสเตอร์ได้ทำการขายนักเตะครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเริ่มต้นด้วยการปล่อยตัว N'Golo Kante นะครับให้กับเชลซี ตามมาด้วยการขายเดนนี่ริงวอเตอร์นะครับให้กับเชลซีด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นเนี่ยก็ขาย Riyad Mahrez ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบแปด ต่อมานะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ขาย Harry Maguire ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเมื่อในซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับขาย Ben Chilwel ให้กับเชลซีด้วย แต่เลสเตอร์นะครับก็ไม่ได้ขายนักเตะที่ในราคาถูกข้อตกลงทั้งห้าฉบับในช่วงห้าปีที่ผ่านมาได้เงินทุนประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านปอนด์ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับถูกนำกลับมาลงทุนใหม่ในทีมและก็ทำให้เลสเตอร์นั้นสามารถสร้างความท้าทายสำหรับโควต้าแชมเปี้ยนลีกในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา แต่พวกเขานะครับพลาดในวันสุดท้ายของทั้งสองฤดูกาลแต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะครับเลสเตอร์ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการชูถ้วย เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาสู่ในช่วงซัมเมอร์จึงมีการคาดเดาอีกครั้งว่าเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะของเลสเตอร์อีกด้วย ยูริโตลมองนะครับเป็นผู้เล่นที่มีความโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำไปทั้งหมดสองประตูทำให้สองคู่แข่งของเลสเตอร์อย่างลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างให้ความสนใจติเลมองซึ่งเขาได้รับการเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสโมสรแต่เลสเตอร์นะครับก็มีความหวังที่ต่อสัญญากับเขาเนื่องจากเขาเนี่ยเหลือสัญญากับสโมสรอีกสองปี และนี่คือซัมเมอร์ที่สโมสรจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบและพิสูจน์ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่สโมสรไก่อ่อนให้กับทีมบิ๊กซิกเคี้ยวเล่นง่ายๆอีกต่อไป เบรนแดน โรเจอร์นะครับผู้จัดการทีมเนี่ยได้กล่าวหลังจากชัยชนะ เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนที่แล้วว่าความสำเร็จนี้เนี่ยจะช่วยให้เลสเตอร์รักษาผู้เล่นไว้ได้ เนื่องจากตอนนี้นะครับเลสเตอร์ก้าวหน้านำสเปอร์และก็อาร์เซนอลในแง่ของความคืบหน้าของสโมสร แต่ไม่ใช่ความคืบหน้าในสนาม สนามฝึกซ้อมซีเกรฟนะครับแห่งใหม่เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับทั้งในการดึงดูดแล้วก็รักษาผู้เล่นเอาไว้ โดยสนามแห่งนี้นะครับได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสนามชั้นนำระดับโลก ยูริเตอร์ละมองนะครับกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับทีมชาติเบลเยียมไม่ว่าเขามีพรสวรรค์มากมายทำให้โรเบโต มาร์ติเนสผู้จัดการทีมชาติเบลเยียมสนใจถึงแม้ว่าเลสเตอร์นั้นจะพลาดโควต้าลุยแชมเปี้ยนลีกแต่เลสเตอร์นั้นสามารถเล่นบนเวทียุโรปอีกครั้งในฤดูกาลหน้า ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับโรเจอร์เน้นถึงความแตกต่างเรื่องของอำนาจในการจ่ายระหว่างสโมสรบิ๊กซิกกับเลสเตอร์แต่นั่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผู้เล่นไม่ได้รับรางวัลอย่างงามจากสโมสรขณะที่เลสเตอร์นั้นอยู่ในฐานะที่ไม่ต้องการรับข้อเสนอใดๆหากข้อเสนอนั้นเนี่ยมีมูลค่าน้อยกว่าค่าตัวของนักเตะ หลังจากการใช้เงินราว สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับในการซื้อตีละมองแบบถาวรเมื่อสองฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องมีข้อเสนอที่ดีหากจะให้เลสเตอร์นั้นยอมขายตีละมองในซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ก็คงมีความเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเลสเตอร์เนี่ยจะพยายามเป็นครั้งที่สามเพื่อให้ได้โควต้าลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอีกทั้งความก้าวหน้าทั้งในและก็นอกสนามทำให้ตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยได้ผ่านการเป็นสโมสรไก่อ่อนสำหรับทีมที่พวกเขาแข่งขันด้วยแล้ว สำหรับข่าวต่อมา ติลมองด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวในการคว้าตัวยูริเตอร์ละมองสตาร์ของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งคาดว่าน่าจะมีมูลค่าราว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งหงแดงยอมรับนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการต้องจ่าย เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในการคว้าตัวแข้งชาวเบลเยียมจาก King Power ในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยการที่จอร์จินโญ่ วานดุมนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่าของหงแดงนี้ย้ายออกจากแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจึงต้องให้ความสนใจนักเตะชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เขามีความสุขกับฤดูกาลที่ผ่านมาโดยยิงทั้งหมด เก้า ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัดในทุกรายการให้กับทีมของเบรนเจอร์รวมถึงการซัดประตูชัยสุดสวยนะครับที่พาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเหนือเชลซีที่ผ่านมาด้วย อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่เลสเตอร์นั้นล้มเหลวในการคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับการเก็งกำไรนะครับได้เพิ่มขึ้นของอดีตกองกลางอันเดเรสและก็โมนาโกแล้วก็อาจจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเลสเตอร์นะครับได้มีการปักป้ายราคาค่าธรรมเนียมเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับติลมองแต่แข้งชาวเบลเยียมรายนี้นะครับคือมิดฟิลด์ที่ใช่สำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาเพื่อยกระดับของพวกเขาขึ้นไประดับหนึ่งได้จริงๆ หรือด้านจอชเบริตันนะครับนักเขียนเรื่องฟุตบอลของเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล ดอท คอม นะครับได้เขียนบทความโต้แย้งกรณีของหงแดงไว้ว่า เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด แล้วก็ สามสิบแปด นัดในฤดูกาลนี้ ซึ่งยิงไปทั้งหมด หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ซึ่งในศึก เอฟ เอ ครับที่ประสบความสำเร็จทำไป สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์นี่คือความได้เปรียบของมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมาในแง่ของการทำประตูในทุกการแข่งขัน โดยเคอร์ติสโจนนะครับขึ้นเป็นจ่าฝูงท่ามกลางมิดฟิลด์หงแดงด้วยผลงานการยิง สี่ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ในทุกการแข่งขัน ตามมาด้วยเซอร์ดานซากิรีนะครับทำไป หนึ่ง ประตูกับ สี่ แอสซิสต์แล้วก็ไวนาดุมนะครับแข้งที่ย้ายออกจากทีมทำไว้ สาม ประตูไม่มีแอสซิสต์ การขายเกมรุกในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้นนะครับชัดเจนว่าเป็นปัญหาสำหรับครอปในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็ตีละมองเนี่ยน่าจะไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวทำประตูเป็นหลัก แต่แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่สามารถซัดประตูคู่แข่งได้ ตามที่เราได้เห็นนะครับการซัดประตูสุดสวยในนัดชิง เอฟ เอ คัพกับเชลซีในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้แล้วเนี่ยแข้งชาวเบลเยียมเนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่สามารถจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม การรับรู้ตำแหน่งและพลังงานที่ยอดเยี่ยม ที่เรามองเป็นผู้เล่นที่ใช้งานหลากหลาย และสามารถเล่นได้ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหรือตัวรุกก็ได้ ดังนั้นนะครับทีละมองเนี่ยน่าจะเก่งในตำแหน่งกองกลาง สาม คนของลิเวอร์พูลภายใต้ในระบบ สี่ สาม สาม ของพวกเขา ซึ่งเขาเนี่ยน่าจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนของไวนาดุมของจริง เขาจะลงเล่นในตำแหน่งกองกลาง box to box คู่กับเตียโก อาคันตารา ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลที่ยากลำบาก เนื่องจากความเก่งกาจของเขาเนี่ยยังสามารถเป็นแข้ง support ของฟาบินโญได้ เห็นได้ชัดนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นพลาดตำแหน่งแดนกลางของแข้งชาวบราซิลอย่างมาก เมื่อเขาต้องมีการเปลี่ยนลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก สำหรับทีละมองนะครับพวกเขาเนี่ยจะมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในแนวรับมากกว่าในระดับสูงสุด เมื่อเปรียบเทียบกับโจน แล้วก็เซมเบเรน และก็บินเนอร์ สิ่งที่จะช่วยให้ครอปมีความยืดหยุ่นทางเทคนิคมากขึ้น ในฤดูกาลหน้า บางทีอาจจะให้ลิเวอร์พูลนั้นใช้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่มีเกมรุกอันตรายมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับระบบ สี่ สาม สาม แบบดั้งเดิม การลงนามดีละมองในซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นตัวแทนไวนาดุม จะเป็นดีลที่สำคัญที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยไวนาดุมคือผู้เล่นคนสำคัญของครอปซึ่งความสม่ำเสมอของโปรไฟล์ของทีละมองนะครับก็จะดูเข้ากัน ซึ่งมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับภายใต้สัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม หากลิเวอร์พูลนั้นทำได้จริง ลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่ยกระดับทีมขั้นสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือแข้งที่ล้ำค่าที่สามารถเปลี่ยนแปลงจากทีมที่เคยชนะลิเวอร์พูลมาสู่อีกทีมหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ